สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาจะสูตรเม็ดเดียว แนวทางของศุกร์วันที่ห้าเดือนเก้ากันยายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมื้อนี้กลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับผลหวยลาวพัฒนาของวันพุธจะสูตรเม็ดเดียววันพุธวันที่สาม สำหรับวันที่สามสูตรเม็ดเดียวของเฮานี่ให้เด่นหาเนาะให้เด่นหาวิ่งหาลูดหาฟันหาจะโตเดียวบ่มีตัวอื่นปนเลย สำหรับผลเข้ามา สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งโอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ แนวทางของถือว่าพลาดไปแล้วก็ศูนย์ยังอยู่วันที่หนึ่งนี่มาสี่ศูนย์ สำหรับวันที่สามนี่มาซะบนล่างเลยเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งโอ้ถ้าจับศูนย์ได้ถือว่าปังเนาะศูนย์เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง เกินไปเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทาง ของเฮาจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะ หวยลาวพัฒนาลงให้สองสูตรจะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดสองโตจะแล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจ้าเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า มีตัวมักตัวชอบตัวชนตัวตรงคอยตามเนาะช่วงนี้ก็จับทางยากอยู่เด้อจ้า แนวทางคอยจอย หุ้นนี้เคอีช่วงนี้ก็จับทางยากหุ้นห้างเซ็งกะ จับทางยากอยู่นิดหนึ่ง หุ้นช่วงนี้อ่ะลาวพัฒนาเข้าไปอีกโอ้ช่วงนี้แนวทางของจอยนี่ จับทางยากแบบถูกๆแนวทางเลยตัวนี้ อ่ะสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นแปดจ้ะ ก็เกินไปเนาะศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียว จับคู่ ให้เป็นแนวทางแปดคู่จะใช้วิ่งใช้ลูดทามักแปดชอบแปดวิ่งลูดได้เนาะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปดสอง ฝนตกค่ะพี่น้องจ้าอาจสิมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะฝนตกหนัก แปดสามแปดสี่แปดห้า คู่สุดท้ายแปดหกละกัน โตเน้นจะสูตรเม็ดเดียวเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดฟันแปดเน้นแปดหกแปดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังคอยมาเด้งเด้งเต็มเต็มบนล่างราคาเนาะถ้าแปดสิมาก็คอยมาบนมาล่างคือจังรอบที่แล้วศูนย์ก็มาบนมาล่างเนาะ อ่ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะถ้าบ่มักมัดเอ่อเม็ดเดียวก็มีมัดรวมให้รับชมจะสำหรับมัดรวมก็คือ สูตรเดิมจะเด่นวิ่งรูดสองตัวจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า